มาค่ะ นี่ครับพี่น้อง สองน้องงามๆครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ฟังเสียงค่ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนูในช่องหมูน้อย Channel คือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับหนูในเสาร์วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูสิพาเข้าป่าหักหน่อไม้เด้อจ้าเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยจ้าว่าสิได้หน่อไม้น้อยหน่อไม้หลายส่ำใดจ้าพี่น้องไปกันเลยจ้า หน่อนี้งามงาม เบิ่งค่ะ นี่ครับพี่น้อง สองหน่องามงามค่ะพี่น้อง สองหน่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะโอ้ย แต่แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง อืม ค่ะ เบิ่งค่ะ สี่หน่อพี่น้องมีแต่หน่องาม หากันต่อจ้ะ นี่ค่ะ งามงามพี่น้อง มาครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจัดการเลยครับพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้หน่อยาวกว่าหมู่ครับพี่น้อง นี่เบิ่งค่ะ โอ้งามพี่น้องงาม หน่องาม โอ้ย ทางอีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ ม่วนสะใจพี่น้องสะใจ ทางใน อีกหนึ่งหน่อพี่น้องเบิ่งนี่เห็นไหมเห็นบ่ เห็นน้ำหนูบ่จ้า สามหน่อเหมือนเดิมจ้า สวยๆเบิ่งสามหน่อนี่ครับพี่น้อง แต่หน่อน้อยนี่สิเอาบ่ทันได้ เอาแต่หน่อใหญ่ก่อน นะคะ นะคะนะคะ นะคะ สองหน่อนั่นเอาไว้ก่อนค่ะ ให้เพิ่นใหญ่ก่อน โอ้ย ฟังเสียงหักพี่น้อง โอ้ เบิ่งค่ะเอ้ย เอาหน่อแรกออกมาก่อน โป๊ะ นี่ค่ะ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง หน่อหนึ่ง โป๊ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ้ยงามคักจ้ะ ทางนี้ได้พี่น้อง บ่ทันได้เบิดเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่อหน่อยเพิ่น หน่อหน่อยเต็มเลยพี่น้องนี่หน่อใหญ่อยู่เท่านี้ เอาหน่อนี้ก่อนพี่น้อง โป๊ะ เบิ่งค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง เบิ่งแน่ ได้สามหน่อนี่ล่ะค่ะ งามพี่น้อง เบิ่งหน่อนี้พี่น้อง งาม อืม สุดยอดนี่หน่อหน่อยหน่อหนึ่งพี่น้อง ชึบ อันนี้ค่ะ นี่นะพี่น้อง สองหน่อ หากันต่อจ้ะเบิ่งค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ดังดีขนาดพี่น้อง สวรรค์ความงามของเพิ่น พี่น้อง สองหน่อพี่น้องนี่ อืม ด้านขามีอีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ก่อนนี้มีทั้งหมดสามหน่อค่ะพี่น้อง เหมือนเดิม ใหญ่ๆอวบๆค่ะพี่น้อง โอ้ อึบ นี่ค่ะ หน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องมาพอหน่อไม้นวลค่ะ คุณแม่ ซับให้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่มันคือหน่อไม้หวก โอ้สุดยอดคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ โอ้โหหน่อใหญ่พี่น้อง เบิ่งค่ะ หน่อไงทั้งยาว โอ้งามครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งสองหน่อนี่ครับพี่น้อง เฮียงกันเลย นี่ค่ะ แม่มีเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยค่ะ หมูดังบอกเลยพี่น้อง เห็นหน่อไม้ส้มครับพี่น้องเห็นหน่อไม้ส้ม นี่อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง อึ๊บ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่หนูได้ในมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นหน่อไม้ฮวกค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เป็นหน่อไม้นวลค่ะพี่น้อง หรืออีกชื่อหนึ่งเพิ่นเรียกหน่อไม้ซางเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องมีแต่หน่องามค่ะ หน่อไม้ฮวกหนูก็สิเอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนหน่อไม้นวลหนูก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า